มามาดูกันเป็นโช้คเดี่ยวนะ ตอนนี้รถโช้คเดี่ยวพวกลีด Giordano นะ Grand Filano นะตอนนี้แม่กำลังฮิตนะรถสายพานร้อยยี่สิบห้าแล้วเรามาดูกันผมมี สี่ ตัว สี่ รุ่นนะ ให้ลูกค้าได้ดูนะ โอเค เรามาดูอันนี้ วาย เอ แปดห้าสาม ของ Grand Filano นะ ความยาว สามร้อยสิบหก มิลนะ แล้วก็มีคลิก หนึ่งสองห้า นะ ความยาวอยู่ สามร้อยยี่สิบแปด มิลนะ มี วาย เอ เจ็ดหกแปด นะ ของ Qubit นะ สามร้อยสิบแปด มิลนะ แล้วก็จะมีตัว วาย เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง อันนี้จะเป็นของ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ โอเค ความยาวนี่เท่าที่เห็นอยู่ สามร้อยหก มิล สามร้อยสิบแปด สามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยสิบหก นะ ลูกค้าท่านใดสนใจความยาวตรงนี้แจ้งผมมาได้เลย ตอนนี้มี สี่ รุ่นให้เลือกเลยนะ มีสี่เรื่องเลยเนี่ย อย่างเงี้ยผมมีบูทให้ละ คือบูทโต สิบ มิลนะ เนี่ยเราใส่ให้ดูนะ อย่างพวกนี้ เห็นไหมครับ จะใส่รถข้ามรุ่นอะไรก็แจ้งมานะครับ เนี่ยใส่ได้เห็นไหมก็จะเป็นพวก Honda ก็จะเป็นพวกรูสิบมิลนะ ผมมีทำบูทไว้ละ ท่านใดสนใจมา มีสี่รุ่นเลย มีสี่รุ่นให้เห็นเนาะ อ่ะ เรามาดูกันช้าๆชัดๆอีกอันนึงนะ ชัดๆเลย ชัดๆ เราเห็นชัดๆนะ เห็นความยาวของมันนะ สินค้ารับประกัน สอง ปีนะ เป็นของศูนย์เอ่อ Ohlins นะครับ Ohlins เอเชียนะ จาก KD Project Racing สนใจก็ทักมาเลยนี่ ผมมีสต็อกให้ลูกค้าเลยตอนนี้ ของแร่ของแรงมาตรงนี้จบครับ มามีสินค้าให้เลย จัดมาจัดมาครับ